สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องการอุทิศบุญ หรือว่าการทำบุญนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือการทำบุญปกติเลย คือการสละทรัพย์บริจาคทรัพย์ออกไป เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการติดอยู่กับวัตถุต่างๆ ทำให้ใจของเราเนี่ยไม่ยึดติดและไม่หวงสิ่งของอย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนั่นคือการทำบุญเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าการทำบุญเนี่ยก็คือการที่เอาสิ่งของ หรือว่าอะไรก็ตามที่เรามีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงกายความรู้ต่างๆ เพื่อแผ่ให้กับผู้อื่น เรียกว่าเป็นการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาก็ได้และอันนี้ก็คือการทำบุญ และทีนี้เนี่ยการทำดีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญปกติหรือการทำบุญเพื่ออุทิศไปให้ เราผู้เป็นเจ้าของทานเจ้าของทรัพย์เนี่ยเป็นผู้ได้รับอันดับหนึ่งอยู่แล้วในยังไงเราก็ต้องได้รับอยู่แล้วครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะไปถึงอยู่ที่ว่าเราจะสามารถแบ่งบุญตรงนี้เนี่ยของเราที่เราได้ทำคุณงามความดีเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้ไปถึงกับผู้ที่ล่วงลับเนี่ยได้ยังไง ในศาสนาพุทธครับมีบอกเอาไว้อยู่ครับ โดยศาสนาพุทธนี่ก็คือยืนพื้นฐานตามความเชื่อนะครับนะไม่ได้ไปก้าวก่ายในความเชื่อของใครนะครับ ก็คือการอุทิศบุญหรือว่าอุทิศส่วนกุศลเนี่ยถือเป็นหนึ่งในพิธีกรรมทางศาสนาที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยนะครับ ในสมัยของพระเจ้าพิมพิสาร ในขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นะพระเจ้าพิมพิสารนี่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลด้วยการใช้น้ำครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานของชาวอินเดียในสมัยก่อนนั้นนะฮะชาวอินเดียเนปาลหรือว่าชาวชมพูทวีปที่เราเรียกกัน พื้นฐานแล้วเนี่ยคือศาสนาพราหมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้น้ำในการราดรดบนมือของผู้รับนะครับ จึงเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาพราหมณ์แล้วก็พระเจ้าพิมพิสารก็เลยชินกับการปฏิบัติแบบนั้นพอมีศาสนาพุทธกำเนิดขึ้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็ตัดสินใจในการประกาศเผยแผ่พระศาสนา ก็ได้มาเทศนาโปรดพระเจ้าพิมพิสารครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าพิมพิสารพอจะทำอุทิศ อาจจะทำการอุทิศส่วนกุศลก็เลยใช้น้ำครับ ในการราดลดลงบนมือพระหัตถ์ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้รับ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นคนลดก็คือเป็นผู้ให้ นะครับ แต่ด้วยความที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่ยึดติดเนี่ยและก็เดินทางสายกลาง หรือว่ามัชฌิมาปฏิปทานี่แหละ พอได้เห็นถึงความตั้งใจที่พระเจ้าพิมพิสารต้องการอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับก็เลยไม่ได้มีการห้ามนะ เพราะว่าจิตขณะนั้นของพระเจ้าพิมพิสารเป็นบุญอยู่แล้ว พอพระพุทธเจ้าเห็นแบบนั้นก็อาจทำก็ทำนั่นแหละเพราะว่า บุญเนี่ยมันสำเร็จตั้งแต่ที่ พระเจ้าพิมพิสารได้ตั้งใจแล้วก็ทำแล้วไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับการเอาน้ำรดมืออะไรแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นในพุทธศาสนานะครับการอุทิศส่วนกุศลไม่จำเป็นต้องใช้น้ำครับ แต่ว่าใช้เป็นการอธิษฐานจิตแบบสั้นๆเท่านี้ก็สามารถส่งบุญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปได้แล้ว ดังนั้นการอุทิศบุญกุศลด้วยการใช้น้ำเนี่ยนะครับจึงมีจุดเริ่มต้นมาจากศาสนาพราหมณ์ ในสมัยของพระเจ้าพิมพิสารนั่นเองครับ และก็การอุทิศบุญของพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการอธิษฐานจิตและก็การเอ่ยชื่อของผู้รับอย่างชัดเจนนะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อนั้นได้โมทนาบุญ ก็จะถือว่าได้รับไปโดยตรง แต่ถ้าหากว่าได้ทำบุญหรือทำทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้อุทิศหรือว่าตั้งอธิษฐานจิตถึงใครเนี่ยนะครับ ผู้ล่วงลับ ที่จะได้รับบุญและกุศลและสิ่งของต่างๆเนี่ย ก็จะไม่ได้รับนะครับ รวมไปถึง การอนุโมทนาบุญแบบไม่จำเพาะเจาะจงด้วยไม่มีการเอ่ยชื่ออย่างชัดเจนทีนี้ผู้ที่คุณต้องการให้รับบุญก็จะไม่ได้ด้วยเช่นกัน แต่จะกลายเป็นว่า ให้โดยรวมเลยครับ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมีเรื่องของการแผ่เมตตา ก็คือแผ่เมตตาแบบจำเพาะเจาะจงในการเอ่ยชื่อก็ได้หรือว่าจะแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเหมือนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อสรรพสัตว์ในโลก ไม่ว่าจะเป็น เทวดาไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรกหรือว่ามนุษย์นะสัตว์เดรัจฉานต่างๆก็ได้รับพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นกันและเหมือนอย่างนี้นะครับ ดังนั้นในการอุทิศบุญกุศลและก็การทำบุญใส่บาตรไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยหรือแม้แต่การกรวดน้ำเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องอธิษฐานจิตไปด้วย เพื่ออุทิศทั้งบุญกุศลและก็สิ่งของที่ถวายพระสงฆ์เนี่ยไปสู่คนที่ต้องการให้ด้วยการเอ่ยชื่อแบบชัดเจนนะฮะ หรือถ้าจะให้ดีเนี่ยเอ่ยทั้งชื่อทั้งนามสกุลครบถ้วนเลยแต่หรือว่าถ้าต้องการให้ผู้ล่วงลับในจำนวนที่มากเป็นญาติก็สามารถเอ่ยชื่อรวมๆได้เลยครับ ขอให้ปู่ให้ย่าให้ป้าให้ยาย และพี่น้องญาติตระกูลทั้งหลายในสายเลือดเดียวกันทั้งหมดตั้งแต่ต้นตระกูลลงมาเลยครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ ญาติในสายเลือดเดียวกันกับผู้ที่ทำเนี่ยได้รับผลบุญไปด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับการอุทิศบุญของพระพุทธศาสนาก็จะเน้นเรื่องของการตั้งจิตเพื่ออธิษฐานให้เกิดความสมประสงค์หรือที่ถูกเรียกว่าการอธิษฐานบารมีนั่นเอง ทีนี้การกรวดน้ำที่ถูกต้องนะครับ การกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลสำหรับการกรวดน้ำเนี่ยจะเป็นการอุทิศผลบุญ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับด้วย โดยจะเป็นการเทน้ำพร้อมกันกับการอธิษฐานจิตครับ และก็นำน้ำเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้หรือรดลงดิน อันนี้ก็เป็นความเชื่อ นะที่จะใช้พระแม่ธรณีและก็พระแม่คงคา เป็นสื่อกลางระหว่างคนบนโลกมนุษย์กับโลกหลังความตาย นะครับ ดังนั้นน้ำที่ไหลลงสู่ดินจึงเป็นความเชื่อที่ว่าจะนำพาบุญกุศลและสิ่งของต่างๆที่ถูกส่งไปสู่ผู้ล่วงลับแล้วอย่างถึงมือแน่นอน แต่ทั้งนี้ก็ร่วมกันกับการอธิษฐานจิตด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความเชื่อมาจาก พุทธประวัตินั่นแหละที่ ใน วันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้เนี่ย พระองค์ก็ได้พระแม่ คงคา มาพระแม่ธรณีขออภัย พระแม่ธรณีนะครับมาเป็น พยานในการตรัสรู้ ทีนี้พออีกฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อมนุษย์เนี่ย ตายลงไปก็คือทิ้งร่างกายเอาไว้บนโลกนี้แล้วก็เอาแต่จิตวิญญาณเอาคุณงามความดีเอาความชั่วเอากุศลและก็อกุศลต่างๆไปสู่ปรโลก แต่สิ่งที่บุคคลเหล่านั้นต้องการในปรโลกก็คือบุญเนี่ย เพราะว่าบุญเนี่ยเป็นสิ่งเดียวเลยที่จะทำให้บุคคลที่ละโลกไปแล้วได้เสวยสุขอันเป็นทิพย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาคว่าบุคคลนั้นเนี่ยเดินทางออกจากร่างด้วยจิตที่ไม่ผ่องใส จะต้องพลัดตกไปในอบายภูมิ แต่หากยังอยู่ในอบายภูมิที่ไม่ลึกเกินไปนักเช่นเปตโลกหรือว่ายมโลกเนี่ย ก็ยังสามารถรับบุญที่ญาติมิตรอุทิศไปให้ได้ เพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมานที่มีอยู่ แต่ถ้าหากว่ากระแสบุญที่อุทิศไปให้เนี่ยนะครับมีกำลังมากเพียงพอเนี่ย ก็อาจจะนำพาบุคคลนั้นเนี่ยให้พ้นโทษในอบายภูมิได้เลยนะ ดังนั้นเราจึงควร ปรารภเหตุทำบุญ การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ละโลกไปแล้วบ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันพระและก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อันนี้ก็มีเรื่องเล่า จากพระไตรปิฎก นะครับเรียกว่าเป็นนิทานก็แล้วกันเพราะว่าในพระไตรปิฎกนี้ก็มีการแต่งเสริมเติมแต่งนะครับก็ถือว่า ได้ฟังนิทานไปก็แล้วกันนะครับ ก็คือในคืนวันหนึ่งเนี่ยในขณะที่พระเจ้าพิมพิสารกำลังบรรทมอยู่ ก็ทรงได้ยินเสียงร้องโหยหวนอันน่าสะพรึงกลัว ทีนี้พระองค์ก็ทรงสะดุ้งตื่นจากพระบรรทม ทีนี้พอรุ่งเช้ามาก็เลย ไปเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะทูลถามถึงที่มาของเสียงนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสปลอบนะครับ ก็เหมือนกับ พวกเรา เวลามีคนกลัวๆอะไรมาแล้วก็จะปลอบก่อน เพราะว่าเสียงที่ทรงได้ยินเนี่ย ไม่ได้เป็นผลร้ายอะไรเลย ก็ปลอบไป แล้วก็อธิบายว่า อันนี้เสียงเนี้ย เป็นเสียงของเปรตจำพวก ปรทัตตูปชีวีก็คือ เปรตที่มีผลบุญของญาติเป็นอาหาร เปรตที่ตายไปแล้วเนี่ยจะต้องกินบุญที่ญาติทำไปให้เท่านั้น มีโอกาสรับรู้บุญที่หมู่ญาติอุทิศได้ นะครับ และเมื่อรับรู้และก็อนุโมทนาในผลบุญนั้นแล้ว ความอดอยากยากแค้นเนี่ยก็จะบรรเทาเบาบางหรือว่าหมดสิ้นไปได้นั่นเอง แล้วเปรตที่ได้ยินเสียงเมื่อคืนนะเป็นเปรตที่เป็นญาติของพระองค์ ก็คือของพระเจ้าพิมพิสาร ตอนนี้ได้รอคอยผลบุญของพระเจ้าพิมพิสารมาด้วยความอดอยากหิวกระหายมานานแล้ว ทีนี้พอ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายวัด ถวายสวนเลยนะ ก็คือเวฬุวันวัดแรกของพระพุทธศาสนานะครับ พระเจ้าพิมพิสารนี่ก็ถวายเป็นวนอุทยานเป็นอุทยานของพระราชาของพระองค์นั่นแหละก็ถวายเลยเป็นสวนป่าไม้ไผ่ ถวายให้ทั้งอุทยานเลย พอถวายแล้วก็ ไม่ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้แก่ญาติ ทีนี้พอเปรตเนี่ยรู้ญาติรู้ ก็เลยมาทวง นะฮะก็เลยมาส่งเสียงคร่ำครวญเพื่อขอส่วนบุญนั่นแหละ พอพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบความจริงแล้วก็เลยได้ทำการถวายทาน แล้วก็แบ่งบุญให้แก่หมู่เปรตเหล่านั้นเลย ทีนี้พอเมื่อสิ้นสุดคำอุทิศส่วนกุศลเนี่ย ฝูงเปรตเหล่านั้นเนี่ยครับ ก็หลุดพ้นจากความหิวกระหายและก็ความทุกข์ทรมานที่มีมาตลอดกาลเลยนะครับ เพราะว่ากระแสบุญนั้นเนี่ยได้บันดาลให้มีสภาพร่างกายที่ผ่องใส จากร่างกายที่เป็นเปรตเปรตนี่มีความแสบ นึกสภาพอยู่ที่ว่า ร่างกายของเราที่ซูบผอมเหี่ยวแห้ง นะเจ็บปวดร่างกายนี้แสบร้อนบางเปรตบางตนเนี่ยก็ถึงขนาดที่มีไฟ มีแผล เน่า นะ ก็เรียกว่าเป็นร่างกายที่ไม่น่าเอ็นดูไม่น่าดู ไม่งามนะครับ แต่ทีนี้พอเปรตของพระเจ้าพิมพิสารญาติของพระเจ้าพิมพิสารได้รับผลบุญเนี่ย ก็กลายเป็นว่ามีสภาพร่างกายที่ผ่องใส แต่ว่ายังไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มนะ พระพุทธองค์ก็เลยทรงแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารถวายผ้าสบงจีวรแก่พระภิกษุสงฆ์ เสร็จแล้วก็อุทิศผลบุญให้แก่บรรดาหมู่เปรตทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง พอ อุทิศผลบุญเสร็จแล้ว ก็ทำให้เปรตเหล่านั้นมีเครื่องนุ่งห่มพร้อมทั้งที่นอนและก็ที่นั่งอันเป็นทิพย์ เสร็จแล้วก็มีวิมานที่ปรากฏอยู่ในอากาศด้วย ในขณะเดียวกันก็พ้นจากอัตภาพของการเป็นเปรตเลยในทันที ทีนี้ด้วยอานุภาพ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทำให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเห็น เหตุการณ์อยู่ตลอด เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้เห็นอานิสงส์ของการให้ทานและการอุทิศผลบุญแก่บรรดาหมู่เปรตที่เป็นญาติ และก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในการทำทานมากยิ่งขึ้น พระเจ้าพิมพิสารก็เลยทำทานต่ออีก7 วัน โดยที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ตรัส อนุโมทนากถาว่าการทำบุญเพื่ออุทิศผลบุญแก่เปรตนั้น ชื่อว่าเป็นการบูชาญาติอย่างยิ่ง ดังนั้นนะครับเราก็จึงต้องทำบุญอุทิศหรือว่าส่งบุญให้ผู้ตายอยู่เสมอ ไม่ว่าหมู่ญาติเหล่านั้นจะอยู่ในสุคติหรือว่าทุคติภูมิ นะก็ ต่างที่จำเป็นที่จะต้องใช้บุญทั้งสิ้นนะ เปรียบได้กับมนุษย์โลกกับที่ต้องอาศัยทรัพย์สินเงินทองในการเลี้ยงชีพนั่นเอง ทีนี้มาถึงไทยเราประเพณีการทำบุญให้กับผู้ตาย ตั้งแต่โบราณมาเนี่ยนะครับก็จะมีกำหนด ว่าการทำบุญให้แก่ผู้ตายในช่วง7วันจริงๆในวันแรกที่ตายเนี่ยก็เริ่มทำบุญกันแล้วตรงนี้ แต่ว่าจะไปเน้นเอาช่วง7วัน50วันนะแล้วก็100วันอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางที่อาจจะทำมากกว่านี้อันนั้นก็แล้วแต่สถานที่ แล้วแต่ ความเชื่อนะครับของแต่ละชุมชน ทีนี้มัน ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจ ก่อนว่าสภาวะจิต ก่อนที่จะตายไปนะครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าหากว่าถือเป็น เรื่องที่ จะ เด็ดขาดที่สุดเลยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในสภาวะก่อนตาย ก็คือถ้าจิตที่ผ่องใสไม่เศร้าหมอง แน่นอนมีสุคติเป็นที่ไป แต่ถ้าหากว่าจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสเลยแน่นอนว่ามีทุคติ ก็คือถ้าหากว่ามีจิตใจดีทำบุญมาสม่ำเสมอ ทำปฏิบัติตนตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะได้ปฏิบัติในมรณานุสติ ก็คือการซ้อมตาย ถ้าหากว่าพอถึงเวลาใกล้จะตายแล้วก็จะเกิดความไม่กลัว จิตมันก็จะนึกถึงแต่บุญแต่กุศลนี่แหละ ตรงนั้นแหละจะได้ไปสุคติ แต่ถ้าหากว่าบุคคลที่ไม่เคยทำบุญ หรือว่าทำบุญมาแบบ ไม่ช่ำชองปฏิบัติไม่แน่วแน่ หรือว่าทำชั่วมาตลอดชีวิตเลย พอจะตายเนี่ยมันก็จะนึกถึงแต่สิ่งไม่ดี กรรมที่ชั่ว แน่นอนว่าอันเนี้ยไป ทุกขติแน่นอน แต่ทีนี้เราสามารถแบ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยได้เป็น3กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มที่1กลุ่มที่ ใจ กลางๆ ก็คือจะดำก็ไม่ดำ จะขาวก็ไม่ขาว มาเป็นเทาๆ ก็คือแบบว่าตอนมีชีวิตอยู่ก็บุญไม่ทำ กรรมไม่สร้าง อยู่เฉยๆ อย่างนี้นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีโอกาสอยู่ในโลกมนุษย์อีก7วัน พอครบ7วันก็จะมีคนมาเอาตัวไป ทีนี้ กลุ่มนี้เลยนะฮะสามารถรับบุญได้จนถึงในช่วง100วันเลยทีเดียว อันนี้เป็นความเชื่อเน้นอีกทีนะว่าเป็นความเชื่อ กลุ่มที่2กลุ่มที่มีใจผ่องใสก็คือทำบุญมา ตลอดทำบาปก็อาจจะมีบ้างน้อยหรืออาจจะไม่มีเลย กลุ่มนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ7วันครับเพราะว่าโดนดูดไปสู่ สุคติภพทันทีเลย และถึงแม้ว่าจะไปเกิดในสุคติภพแล้วนะ หมู่ญาติเนี่ยก็ยังสามารถทำบุญ อุทิศไปให้ได้ตลอดเวลา กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ ใจเศร้าหมองทำบาปมาตลอดทำบุญน้อยมากหรือว่าไม่ทำเลยนะครับ กลุ่มนี้ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ เรียกว่าก็จะไปเกิดในทุคติภูมิทันทีโดยไม่จำเป็นต้องรอให้ครบ7วัน โดยมากนะครับก็จะลงไปในนรกนั่นแหละ บางทีเนี่ยนะครับ หมู่ญาติทำบุญไปให้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันตายมา7วัน5วัน50วัน100วัน ก็ยังไม่ได้ผลบุญนะ แต่ว่าบุญนั้นก็ยังรออยู่รอที่จะส่งผล แต่ยังไม่ได้เพราะกรรมมันหนักหนาเหลือเกิน ต้องรอให้รับโทษก่อน รอให้ลงทัณฑ์รับความทรมานก่อน บุญถึงจะมาส่งผลอันนี้ก็มี ดังนั้นพอมันมาเป็นความเชื่ออย่างนี้เนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้พวกเราชาวพุทธเนี่ย ต้องหมั่นทำบุญอยู่สม่ำเสมอ เพื่อตัวเองด้วย และก็เพื่อ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วด้วย เพราะว่าเราไม่มีทางจะรู้เลยว่า พวกเขาเหล่านั้นไปเกิดอยู่ที่ไหน แม้แต่หมอดูนะหมอดูก็ยังเชื่อไม่ได้นะบางที เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องทำบุญอยู่เรื่อยๆทีนี้การทำบุญในวันพระเนี่ย จริงๆมันก็ ถ้าจะบอกว่าให้ทำบุญทุกวันพระนะ อย่างนี้มันก็จะดี ดีตรงที่ว่าบางคนเนี่ยไม่เคยคิดจะทำบุญเลย แต่ว่าพอมีคนทักคนเตือนว่าให้ทำบุญทุกวันพระนะ ก็ทำแต่บางคนเนี่ยไม่ต้องบอกเขาก็ทำทุกวันอย่างใส่บาตรหน้าบ้าน อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรทุกวันอย่างนี้ก็ทำบุญวันพระ อาทิตย์ละวันนี้ก็ดีละถือว่าเป็นวันถือศีลฟังธรรมด้วยนะเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะมี4วันก็คือวัน8ค่ำ15ค่ำหรือว่าถ้าบางเดือนก็จะดับเป็นเดือนขาด14ค่ำอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะในวันขึ้น15ค่ำนี่ก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่ ซึ่งเดือนหนึ่งจะมีวันเดียวเท่านั้น ถือเป็นวันสำคัญที่ บุตรหลานญาติมิตรจะต้องทำบุญอุทิศไปให้กับผู้ละโลกไปแล้วอันนี้ก็ถือว่า เอาตามสะดวก นะครับเพราะว่า มัน จริงๆแล้วในการทำบุญก็ควรจะทำให้เป็นปกติ ในทุกๆวัน ไม่ควรจะมาเน้นเอาเฉพาะวันพระ ทีนี้เนี่ยการทำบุญของชาวพุทธนะครับควรจะเน้นย้ำอยู่5ประการ ของการทำบุญอุทิศไปให้แก่ผู้ล่วงลับ วัตถุประสงค์5ประการนั้นก็คือประการที่1เป็นการอุทิศกุศลแก่ผู้ที่วายชนไปแล้วอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนโดยตรงครับ ก็คือทุกท่านเนี่ยเมื่อจัดพิธี ไม่ว่าจะเป็นการตั้งสำรับ ทำกับข้าวใส่เตรียมตัวใส่บาตร ก็ วัตถุประสงค์ข้อนี้ก็จะไม่มีใครลืมเพราะว่าทุกท่านเมื่อถ้าบำเพ็ญกุศลทำบุญแล้ว ฟังพระสงฆ์อนุโมทนาแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ โดยความคิดความตั้งใจว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เป็นญาติพี่น้องเป็นคนรู้จักมักคุ้นต่างๆ จะได้อนุโมทนายินดีในบุญกุศลนี้ และก็บุญกุศลนี้ก็จะสำเร็จแก่บรรดาท่านทั้งหลายในสัมปรายภพก็คือ ภพที่เป็นที่ไป ในเบื้องหน้า วัตถุประสงค์ที่2ก็คือเป็นการทำหน้าที่ของเรา เราที่เป็นลูกเป็นหลาน ตามหลักของญาติธรรมอันเป็นข้อพึงปฏิบัติต่อบิดามารดาที่ว่าข้อสุดท้ายข้อที่5ก็คือมันมีอยู่5ข้อ ข้อแรกก็คือท่านเลี้ยงเรามาก็เลี้ยงดูท่านตอบแทน ข้อที่2ก็คือช่วยเหลือกิจการงานของท่าน ข้อที่3ก็คือดำรงวงตระกูล ข้อที่4ทำตัวให้เป็นผู้ที่สมควรรับมรดก ข้อที่5เมื่อท่านตายไปแล้วก็ทำบุญอุทิศไปให้ท่านอันนี้ ก็เข้าในข้อที่5ก็คือเรียกว่าเป็นปุพเพตพี ก็คือการ พลีให้กับเปรตที่เป็น บูรพา นะผู้ บรรพบุรุษนั่นแหละ ก็จะถือว่าเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราแล้วก็คือการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีไปด้วย ทีนี้มาดูวัตถุประสงค์ที่3ก็คือเป็นการบูชาพระคุณของท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อย่างน้อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพนับถือว่า ท่านที่ตายไปเหล่านั้นเนี่ยเคยมีน้ำใจให้กับเรา นะเคยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเคยได้อบรมสั่งสอนให้ความรู้ ต่างๆนะครับเมื่อท่านได้ตายไปเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งเราก็ทำบุญไปให้ท่าน อยู่สม่ำเสมอ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบูชาพระคุณของท่านผู้ล่วงลับแล้วก็เป็นการประกาศคุณด้วยนะ เพราะว่าบางคนบางท่านเนี่ยเวลาจะทำบุญมาให้ญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วนะครับ เขาจะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยถ้าหากว่าเป็นคนรวยคนที่มีทรัพย์มากที่พอจะทำได้ พอได้จัดงานยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประกาศคุณไปด้วยว่าบุคคลคนนี้เนี่ย ที่ตายไปแล้วเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณของผม เป็นผู้มีพระคุณของฉันนะ ฉันก็เลยจัดงานให้ยิ่งใหญ่อย่างนี้เพื่อเป็นการประกาศคุณของท่านด้วย นะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ประการที่3ต่อไปดูวัตถุประสงค์ประการที่4อันนี้เป็นการถวายกำลังแก่พระสงฆ์ ผู้ทำหน้าที่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเนี่ยเพราะว่า ประชาชนเนี่ยพอถึงโอกาสสำคัญของชีวิตได้มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะได้ นิมนต์พระสงฆ์ผู้เป็นสาวก ผู้ปฏิบัติสืบทอด ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มาฉันภัตตาหาร อันนี้ก็ถือว่าเป็นการถวายกำลังแก่พระสงฆ์ให้ท่านสามารถทำศาสนกิจหรือว่าทำงานพระศาสนา พอ พระสงฆ์ท่านมีกำลังแล้วด้วยอาหารของเราก็จะได้ไปทำหน้าที่ของท่านอยู่ต่อไปพระพุทธศาสนาของเราก็ดำรงอยู่ต่อไปได้ เพราะว่า พุทธบริษัทสี่ ก็คือเสาหลัก นะ ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เราเนี่ยไม่สามารถไปทำหน้าที่ของพระภิกษุได้ เราก็ทำหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาไป นะ ต่อไปก็คือวัตถุประสงค์ประการที่5ก็คือเป็นการบำเพ็ญบุญ ก็คือทำบุญความดีของตัวเจ้าภาพเองคือตัวเราเองนี่แหละ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วการทำบุญเนี่ย ไม่ว่าจะทำบุญปกติทำบุญอุทิศทำบุญให้กับอะไรก็แล้วแต่คนที่ทำเนี่ยมันได้แก่ตัวเองอยู่แล้ว และไม่ว่าจะทำให้ใครๆก็ตามในที่สุดตัวเรานั่นเองนั่นแหละที่จะได้บุญนั้น และโดยสรุปก็คือบุญเนี่ยก็คือการบำเพ็ญทานศีลภาวนา เราฟังดูแล้วการทำบุญ อย่างน้อยๆก็มีทานแล้วก็ภาวนาแล้ว ส่วนศีลเนี่ยก็คือเรื่องปกติที่เราจะต้องรักษาเอาไว้ โดยเฉพาะศีลห้าหรือว่านิจศีล ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม นะไม่พูดปดและก็ไม่ดื่มสุราเมรัยของมึนเมาของหมักดองของผิดกฎหมายต่างๆอันนี้คือศีลห้า ที่เราจะต้องถือรักษาเป็นปกติของชีวิต อันนี้เป็นวัตถุประสงค์โดยย่อ5ประการที่ จะชี้แจง เป็น ไม่ได้ละเอียดมากนักนะแต่ก็มาเล่ากันให้ได้ฟัง ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ถ้าหากว่าคลิปหน้ามีอะไรจะมาเล่ากันอีกก็จะได้ ไม่พลาด คลิปเล่าๆอย่างนี้นะเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ